สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาแนะนำนะครับเป็นชั้น อเนกประสงค์นะครับอ่านี่จะเพาะต้นอ่อนก็ได้นะครับหรือใส่จาน ใส่ของได้นะครับอันนี้ก็ นะฮะ ปลูกต้นไม้ได้ใส่ของได้นะครับชั้นอเนกประสงค์นะครับทนแดดทนผุ ยี่สิบปีนี่ฮะ อ่านี่วางได้นะครับแข็งแรงครับ นะครับแข็งแรงทนทานนะฮะ ลองดูกันนะครับอ่านี่เราก็มาให้ดู นี่ครับ นี่สะระแหน่แล้วก็ปักไว้นะครับ โอเคนะฮะ ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับเรารับประกอบตามแบบนะครับโอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแนะนำชั้นวางกระถางนะครับชั้นปลูกผักหรือชั้นวางของอเนกประสงค์นะครับทนแดดทนฝนทนผุยี่สิบปี นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับประกอบจากท่อ พี วี ซี เกรดดีนะครับ ชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ รับน้ำหนักได้ถึงยี่สิบกิโลทีเดียวอันเนี้ย กระบะเนี้ยหนักประมาณสิบกิโลวางได้สองอันนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระถางใหญ่กระบะเล็ก ตะกร้าเข่งได้หมดนะฮะ นะดูรูปแบบนะครับ รับรองนะครับว่าถูกกว่าทำเองนะครับเน้นนะครับว่าถูกกว่าทำเอง ถูกกว่าทำเองนั้นแพงแน่นอนนะฮะโอเคใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับไลน์ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สี่ กระถางก็มีขายนะครับใบละห้าบาทเองนะฮะ นะกระถางแปดนิ้วเนี่ยใบละห้าบาท นะส่วนกระถางตัวเนี้ยก็ ราคาส่งก็ สิบแปด สิบเก้า บาทเองนะครับตัวนี้ก็เช่นกันหนาพิเศษ นะใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ ครับสินค้าก็แพ็คลงกล่องเรียบร้อยนะครับ ถึงมือท่านท่านก็นำมาประกอบตามคลิปง่ายๆนะครับขอให้มีความสุขกับการปลูกผักทานนะครับสวัสดีครับ